สวัสดีทุกๆคนลูกค้ามายามเช้าเวลาเช้าเกินนี่นี่หัวงอกเนี่ย แล้วก็นี่มาซอยจนยาวแล้ว สงเสยนะ ตรงอื่นก็ไม่เหมาะหรอกแต่ว่าคืนนี้จะไปวะ
อืม
อืมไปหน่อยนะที่เกียจไปเผาวะ
อืม
เหงา กลัวลูกค้ามาไม่ได้ไปไง
มันก็เยอะกัน
เป็นญาติกันป่ะ
อืม
เป็นญาติกันป่ะ
มันก็เครือเครือกันเลย
เครือเครือกันนะ
เครือเครือ
เครือญาติกันแถวนั้นก็ญาติกันทั้งนั้น
อืม ญาติก็มีไม่ญาติก็มี
อัน อันนี้อาจจะหน้าสด
ญาติละอาก็มี
อย่าอย่าอย่า ลง YouTube ดู <laughs> มีหลายญาติอืมอันนี้ก็ เรามาซอยกันละครั้งแรก ไม่ชอบสั้นมากเพราะสาวหล่อ หล่อต้อง
ข้าวไม่ลงเลย
หล่อต้องอยู่คนเดียว เหงียวเหงา
ก็ยังมาต้องไล่วัน ติดงานเขาอะไรมั้ง
ช่วยไปช่วยทุกคืนไหม
คือต้องคืนแรกไม่ได้ไปปากแตก
โหนี่ก็เป็นไข้จะไปไม่ไป ไข้ขึ้น
ปากเปิดแตก ไปไม่ได้
อืม เป็นไข้
ตัดแล้วมันโล่งเลยเราไม่ตัดมันก็
จะไม่โล่งได้ไงเยอะแยะมากมายอันนี้เราก็ซอยข้างหลังก่อนนะคะหันนี้
ซอยมันทุยๆไปเลย
ก็ถุยนั่นแหละ ถุยทุกครั้งที่มา ราคาก็มิตรภาพเหมือนเดิม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเตะออก
ช่วง ช่วงโควิดนะเดี๋ยวมันโต
ขอเชิญ ขอเชิญลูกค้าออกจากร้านก่อน
ช่วงโควิดไง
มึงไว้ยาวแล้วมันก็สูงนะ อันนี้หน่อย
ช่วงโควิดนะ
อันนี้เราไม่ต้องกินมากเพราะว่าผมเขาสั้นผมเขามันไม่หนา เราก็ไล่เลย นี่มึงเสือกปิดแต่กู ปิดมันต้องปิดเหมือนกัน หน้าตกให้กล้อง เลย ปิดก็ต้องปิดเหมือนกันด้วย
ต่อจะมาว่าตัวอยู่แล้ว
อืม ลืมชั่วขณะ
งานแบบอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอินโอ้โหเฮ้ย ยัง มีทาง ค่อยๆมาหาแม่มา
ไม่ได้
หลังคาดิ
เด็ก
โอ้โหเด็กแถวนี้จะมาช่วงปิดเทอม
อืม
เมื่อวานก็บอกโอ้โห อาหารแมวก็ไม่มาให้หรอก
แม่บอกว่ามันไม่มี
ไม่มีอะไรร้านเยอะแยะร้านยายเตย ร้านลูกยายเตย ปานาไปซื้อมาเมื่อคืน เป็นกุลุต ไปซื้อมาเมื่อคืนเยอะแยะเป็นร้านร้านไปซื้อร้านใครไม่มี
ไม่รู้แม่แม่ก็บอกว่า
แม่โม้ดิไม่ทัน
กุ๊กก็ไม่เห็นเปิดแม่มันตายแล้ว
ใครนะ
ร้านกุ๊กอะ
อืม
แล้ว
อืม อันนี้ก็ประมาณนี้ เวลาเสยก็พอดี
ยิ่งร้อนร้อนลื่นๆยิ่งรำคาญรำคาญ
นะพอดีนะ
ยิ่งโยน
ปิ้นตาไว้บอกว่าเนี่ย ปิ้นตานิด ประมาณนี้ดีกว่า
ไม่ครัว
ในครัวเขาจะแก้บน ใช้ได้นะตำพริก
แรงดี
แต่แรกไม่เก่งแค่เริ่มเก่งแล้วชักเริ่มเก่งแล้วแต่ก่อนนี้ไม่ค่อยเก่ง อันนี้ก็เล็มปลาย นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสังหารอีน้องป่วนซะหน่อย เขาอยู่หลังคาก็ขึ้นไปกัดเขาร้ายจริงแม่มีทองเนี่ย ร้ายเหลือเกิน แถวนี้เขาไม่เซ็ตไม่อะไรหรอกแค่ซอยซอยก็สบายแล้วกลับบ้าน
ต้องอยู่แบบลูกทุ่ง
อยู่อยู่บ้านเดียวกับพี่สาวอ่ะ คนละหลัง แม่เมื่อครบรอบไปยังไง
โอ้ย จะเป็นสิบปีแล้ว แค่ปีไปแล้ว
เดี๋ยว ไปเกิดแล้วป่านนี้
ได้ปี
แต่ก่อนรถลาก็ไม่มีไปงานใครก็ยากอย่างนี้สบายแล้วจะไปใครก็ได้แต่ไม่ค่อยดีแหง
อืม
ไม้ต้นไม้มันหักแล้วไปเรื่อยไง
อืม
ฝนพรำๆใครขึ้นเลย เป็นสองวัน เขาบอกจะไปงานพวกนี้ชอบเป็นนู่นเป็นนี่เป็นไรวะ เขาบอกจะไปเอาแหละ ร้อนร้อนหนาวหนาว นี่นะประมาณนี้นะ โอเค นี่เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวดูดฝุ่นเดี๋ยวได้แล้วเลยหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วรอบบ้าน วัน
โอ้ย
สบายไหมเบา
เบา
เบาแสนจะเบา
เบาดิ
อืม
ทุกเดือนตัง
ดูเดี๋ยวดูก่อน ไหนดูนี่ดิ กดไลค์กดแชร์สี่สิบก็พอกันเองพิเศษ ฐานกรุณา ทีนี้ก็ชอบแหลมตรงนี้นิดนึง ผมเขาชอบหลบนะ อันนี้นึงสองสามเส้นเดี๋ยวจะไปไปหลง เดี๋ยวก็เท่ดีสั้นๆยาวๆโอเคไปดูข้างหลังเลย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไปเลยร้อยล้าน
อืม ร้อยไลค์ กดไลค์กด